สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีเข้าสู่รายการ NV Never อีกแล้วนะครับผม รู้สึกว่ามีคนเงียบ
<chuckles>
มันกลับมาแล้วครับสองตัวนี้จาก part ที่แล้วที่ให้ผมไปเชิญโชค ตอนนี้มีใครอยู่ในเซิร์ฟบ้าง รายงานดิ
แวน
เรียน
มีนามี
สวัสดีครับ
มินามิเจ้าเก่าเจ้าเดิมอะและซึ่งตอนนี้มันอยู่ที่ค่ายทหาร รู้นะครับว่า part ที่2มันเกิดอะไรขึ้นนะครับผมดี insert ภาพให้แงะหมดอุปกรณ์หมด
ตัวอะไรตัวอะไรกัดเฮ้ยทำไมมันกัดแรงจัง
เฮ้ย กัดแรง full moon แล้วเพื่อน
โอ้เพื่อน เพื่อนลาก่อนกูตายเอง
เอาเย็บ
อย่าเลยอายเขาไอ้เหี้ย
ไม่ทันแล้วเขารู้หมดแล้วจาก
เร็ว
part ที่แล้วนะครับผมได้มาทำการฟาร์มที่เมืองใหญ่นะครับผมซึ่งอุ้ยเหี้ยตอนนี้พีอื้อแล้วก็อื้อโอเคแล้วก็เก็บของแล้วก็เดี๋ยวไปรับเพื่อนผมก่อนนะครับผมเอ้ยเราจะได้เจอกันอีกแล้วเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันนาน ตั้ง part หนึ่ง
ฉันเลงซอสมะเขือเทศเล่นอยู่แป๊บนึง
<laughs> ชิบหายแล้วไปหาอาหารหาอะไรแถวนั้นไปก่อนเพราะตอนนี้สำคัญ
<chuckles>
มัน
โอ้
ที่สุดคืออาหาร
มีแต่ค่ายทหารเนี่ย
เฮ้ยมันก็ต้องมีของกินบ้างแหละค่ายทหาร
เขาบอกเลย
ฉันว่า
เฮ้ยมีดปังตอ 100%
เห็นได้ยินเสียงเจ้าที่ไหมนั่น
บอกไว้ก่อนนะกูไม่มีของให้นะเพื่อน <laughs>
เดี๋ยวบอกมันเก็บของมาอะไร
เก็บของเหรอเพื่อนแต่มันมีแต่ของเอา
โอ้มันตีกู4-5เออกูกำลังจะตาย เอออะตัวหลัง
เฮ้ยอย่าตายนะ
อ่ะอ๋อเรียบร้อย
อ้าวตุยแล้วเหรอ
เอออ่ะไอ้เหี้ยกูอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวกูไปรับ <laughs> แล้วก็
skill กูก็หายหมดเหรอ
มันจะหายครึ่งนึงมั้งไม่ได้หายหมดหรอก
หาย
ไอ้เหี้ยนี่กูเหลือแค่ติ่งเดียวแล้วนะ
ติ่งหมาเลยเหรอเพื่อน
เฮ้ยบ้าตอนนั้นอัพเต็มไม่ใช่เหรอวะโอ้ตายแล้ว
โอ้ตายแล้วตายแล้ว
อยู่ไหนเนี่ย
อีโอเคเดี๋ยวดูให้เพื่อนว่ามึงอยู่ไหนซึ่งตอนนี้เดี๋ยวกูขอออกจากเมืองเราจะเข้าใจกลางเมืองเลยอ่ะฉะนั้นแซนอยู่ที่ ค่ายทหารแล้วส่วนมิแม่งอยู่ที่ฟาร์มโอ้โหแต่ตอนนี้มึงอยู่ในป่าใช่ไหมเพื่อนกูบอกเลยคนละโยชน์เลยเดี๋ยวตัดตอนไปที่ผมไปถึงเจ้าแซนก่อนนะครับผมเพราะว่าไม่งั้นนานครับแม่งดูกันคนละโยชน์เลยโอเค
อ๋อ
โอเคตอนนี้ได้ถึงเจ้าเซียนแล้วครับผมมาขึ้นมาไอ้น้องเท่าไหร่ครับ
ฮะ
เท่าไหร่ครับ
โอเคกูไปละ
500สนใจไหมน้ำ
ไม่สนนะ
5 บาท ไม่เอาไม่เป็นไร
ไม่เอาไม่เป็นไร
<laughs>
ไม่เอาไม่เป็นไรด้วยนะ
น้ำ5 บาท
น้ำ5 บาท
แมวไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรโอเคโอเคพี่เดี๋ยวกูขับกำลังขับไปเพื่อนแต่ตอนเนี้ยอาเซน
ฮะ
พี่จะทิ้ง GPS ไว้ให้ช่วยดูทางให้พี่หน่อยพี่แม่งกดดูไปไม่ได้ โอเคแล้ว
ตรงเลี้ยวตรงไปเรื่อยๆแล้วเลี้ยวขวา
ไปเรื่อยๆเลี้ยวขวาแล้วรถคันนี้กินน้ำมันชิบหาย
เฮ้ยนี่ไง Chainsaw Man
เออเอามาเลยเพื่อน
ก่อนใช้มันต้องสตาร์ทก่อนป่าวะ
ไม่มันใช้ได้เลยเดี๋ยวค่อยแจกจ่ายของเพราะของตอนเนี้ยไม่มีอะไรที่เป็นประโยชน์เลยเฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้หินโอ้หลบอันหลบได้แบบดิจิตอลโอเคข้างหน้ามีทางแยกซ้ายขวา
ตรงไปเลย
ตรงอีกแล้วเหรอเซน
เนี่ยเหรอซ้ายซ้ายซ้าย
เออพี่ไม่อยากตรงกลัวรถคว่ำชิบหายเลย
อ่าโทษที ใน map คือมันแบบตามแนวถนนไปเลย
อ๋อ
ลืมไปว่ามันอยู่ตรงไอ้นี่
ไอ้มีการตรงเลยพี่แม่งจะข้ามภูเขาอีกแล้วเหรอ เป็นไงมี
อืม
เหงาไหมเพื่อน
รู้ตัว
อ้าวหวัดดีรถของฉัน
รู้ตัว
เฮ้ย
<chuckles> หวัดดีรถของฉัน
เฮ้ยมัน อ๋อนี่รถเนี่ยเหรอรถเซน
เออ
โอ
คุณภาพยัง้ดี
เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง
เออ
พี่มีไอ้นี่ล้อมึงต้องใช้ <laughs> ล้อมันต้องใช้ เฮ้ยเซนเก็บดิ
เดี๋ยว กูติดสถานะแปลกๆทำไมกูกินเบอร์รี่แล้วทำไมมันกูทำไมหันหน้าซ้ายขวา
อ๋อ เบอร์รี่พิษเปล่าเพื่อน
โอ้ชิบหาย
อ่ะ
เบอร์รี่พิษโอ้เบอร์รี่ไหนที่มันไม่พิษวะเบอร์รี่โอเค
ยังมี
เฮ้ยมีทั้งน้ำมันมีทั้งแบตเตอรี่โอ้ยเฮ้ยนี่กูมีรถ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 
เฮ้ยเก็บมา เฮ้ยเดี๋ยวกำลังไป
นี่
นี่ก็มีทั้งน้ำมันทั้งไฟฟ้าโอ้ my god แต่ล้อไม่มีเอ้ยเห็นชื่อแล้ว
โคล็อกนี่
เฮ้ย อ๋อชื่ออยู่นี่
นี่
มึง respawn ตรงนี้เลยเหรอ
โอเคมาแล้วเพื่อนมาแล้ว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 เย้ยเย้ย
ตอนนี้ยังไม่ลด
โอเคก็น่าจะยังไม่โดน
โคล็อกเน่ถ้าว่าเราขี่ตามถนนไปอ่ะมันจะไปเจอจุดน่าจะเป็นตัวรังสี
โอเค ได้
วัดดี
โอเคมิมาแล้ว อ่ะลง เน้นอาหารให้เยอะเลยเดี๋ยวรอบที่แล้วแม่งขาดน้ำขาดอะไรกันเต็มเลยเศษซากอารยธรรมกระสุนลูกซอง
น้ำมันมีน้อยมากเลยน้ำมัน 20
โอ้ยเชี่ยตกใจ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้เออแล้วก็เออ
แล้วเนี่ยมันก็ขับได้เนี่ยล้อเดียวเนี่ย
เฮ้ยชิบหาย
<laughs> มาลองดูดิอะไรแซน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
พี อืม โอเค อ่ะ
แม่งเลย
มาแบ่งของกันตรงนี้ดีกว่าเนี่ยลองดูของในกล่องดูก็ได้แล้วก็อาหารอามีโต้อ่ะเอาไปก่อน แล้วก็อามิปืน
อ่ะ
Heartbreaker แต่ว่าก็ใช้กระสุนเขียวนะเก็บ
ดาวนะสิ
อ๋อ
มันเหลืออยู่7นัดอะเก็บไว้ติดตัวก็ได้เดี๋ยวพาไปฟาร์มที่ไอ้นี่อีกรอบนึง
อีกชิ้นพอละ
เฮ้ยโอ้ขาดไอ้นี่นะเนี่ย
หืม
แต่ขาดที่เชื่อม
โบทอสเหรอโบทอสนี่บนหลังรถนี่ไงเนี่ยมีทั้ง2อัน
เออ ไหนวะกูกดอ๋ออ๋อ
หลังรถหลังรถน่ะกล่องหลังรถหรือยังไง
กูต้องซ่อมอันนี้ให้เป็น100 เปอร์ก่อนเดี๋ยวนะ
ซ่อมอะไรอะมาซ่อมอะไรเดี๋ยวซ่อมให้
เอาอันเก่ามานี่ดิเอาทำไมมันใช้ได้วะ
มันใช้ได้เลย
ร้อยละร้อยละเอ๊ะ
แบต
respawn อย่างนี้เลยเหรอหนุ่ม
ใช่มัน
<laughs>
spawn อย่างนั้นแหละเนี่ยทำไมมันไม่ได้วะ
คืออะไรเอ่ย
มันบอกซ่อมไม่ได้ก็มีแล้วนี่21
มันต้องใช้เหล็ก3ชิ้นโบทอสแล้วก็ปืนอ๋อนี่มึงต้องมี skill engineer level 1ไป craft engineer มาก่อน
ไหนว่า engineer
engineer อยู่รูปหัวใจแล้วก็อันล่างสุดเลย
มีละ
โอเคอ่ะเอาไปซ่อม
เอ้ยแต่กูไม่มีเหล็กอะ เหล็กมีแค่ 2 อัน
เหล็ก อ่ะนี่อีกอันนึงเอาไป
อ๋อได้ละ
เรียบร้อยซ่อมอะไรนะซ่อมปืนหรือซ่อมอะไร
อ้าวปืนกูหาย
หืม
ฮะ
มิ
ปืนกูหาย
มึงอย่าบอกนะมึงค้าเป็นเศษเหล็ก ไอ้เสย ไอ้มิ โอ้ยเหี้ยกูจะโอ้ Heartbreaker คือของ rare เลยนะมึงมันม่วงปืนม่วง
ไอ้ กูกด drop ไม่ใช่เหรอวะ
ปืนม่วง โอ้โหเหี้ยโอ้แล้วกูสู้บอสตั้งแต่ part นึงมันคืออะไร เหลือกระบอกเนี้ยแล้วกระสุนนะก็
เออนี่
นี่
เป็นนัดเนี้ย
นี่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 เอาไปแล้วมึงไม่ต้อง
ไม่ กูมีเจ็ดสองกูไม่เอาอะไร
มึง ไอ้สัสเอ้ยต้องเปลี่ยนปืนใช้ โอเคไปแซนเดี๋ยวพี่ขอ GPS หน่อย
สัตว์เอ้
เหนื่อยใจกับพี่
ย กูขอโทษนะเวลา
ไม่เป็นไรพาคนเรา
อ่ะ20 เกต
20เกตเก็บมาก่อนคนเรามันย่อมพลาดได้แซนเอาเลื่อยไป
โอ้ย โอ้ยยังในการพลาดพลาดนี่คือไม่กลายเป็นเศษเหล็กแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยเจ็บ โอ้เจ็บเลยโอ้โอเคไม่เป็นไร
เฮ้ยเอาแบตเตอรี่อันนี้ออกมาก่อนดิไม่เอาเหรอ
แบตเนี่ยอุ้ยแบตบนรถเยอะนะเพื่อนตั้ง 2-3 อัน
เออเดี๋ยวกูขับรถคันนี้ไปก็ได้
เอา ได้
แต่น้ำมันไม่มีดิ
กูมีถังนึงแต่ว่าจะเติมใช่ไหมกูหมด
เฮ้ยจะได้อยู่
ตูดแล้วโอเคเดี๋ยวขับไปที่เมืองใหญ่แล้วกัน
เติมน้ำมันก่อนเนาะ
ใช่เดี๋ยวแซนต้องนำทาง <laughs> เสียงเดียว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นค่อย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 ขับ
ทำไมมันขับยากวะ
บินบิน บิน
ยากยากนิดนึงตามไม่ทันบอกนะโอเค ใครมันเปิดไฟไล่หลังไว้อะมึงเปิดไฟสูงหาแม่งเหรอ
เห็น
<laughs> ไอ้มี่มึงเปิดไฟสูงทำเหี้ยอะไร
แล้ว
โอเคเลี้ยวขวาเอ้ยอยู่ในโซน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 เหี้ยเหี้ยเหี้ยออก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 
ตรงเข้าไป
โอ้ยเข้า
เอ้ย
เข้ามาเมืองไงเนี่ย
มาตารางสีกู
เฮ้ยมีระวังตายนั่นน่ะมันอยู่ในโซน
จะไปเมืองไหนเมืองข้างหน้าเนี่ยนะหรือไง
ไปเบอร์ลินเลยเมืองใหญ่เลยน่าจะฟาร์มอะไร
เฮ้ยเบอร์ลินเหรอ
ขับตามถนนไป
กำแพงเบอร์ลินเหรอ
มีตามมาอยู่โอเค เห็นสัตว์อะไรก็บอกหน่อยนะเนี่ยเนื้อเน้นๆเนื้อเน้นๆเนื้อแน่นๆกูลัดเลยแล้วกันเฮียอันนี้มันทางลาดทางลาดลัดได้อะแต่ถ้าเป็นทางอย่างภูเขาแซนว่านี่กูไม่ลัดด้วยนะ
แน่นๆอาหาร โคตรแปลก
อย่างนี้เลย
ว่าอยู่ทำไมศพแม่งเยอะๆแปลกๆแม่งมีสุสานด้วย
มีตามมาโอเค ดูไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวขับมาเอ๊ชื่อมีหายทำไงดีวะ
เอ๊ะทำไมน้ำมันมันลดเร็วจังวะ
รถมันกินน้ำมันเดี๋ยวไปขับรถทหารนะกินกว่านี้อีก
ไอ้รถคันนี้คุ้นๆนะรถกู
ไอ้เชี่ยนี่รถใครเนี่ย
<laughs> รถไอเซน <laughs> รถที่มันบอกไง
เอ้ยทำไมมันเหลือรออยู่แค่นี้เนี่ย
อ๋อกูดึงล้อมาแล้วเดี๋ยวค่อยมาเบิกอะไรที่นี่
อ่า
อ่ะ
อะไร
อ่า
อ้าวอะไรอะไร
อ่าไปสิขับไปเอาอยู่ๆมันก็ดับ
อะไร
อ้าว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 รถมึงโยกจังเลยวะอ้าวอ้าว
อะไรวะ อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยว
อ้าวเดี๋ยวอ่ะไปดูที่เซน <laughs> รถมันเป็นอะไร
งอแงไหมถ้าได้ละ
เออกลับมาแล้วใช้ได้แล้วเอา
โอเค
เหี้ยบัก
โอเค
อะไรของมึงเนี่ย รถงอแงเหรอ
รถงองแงเฮีย
มานานเหรอก็ไม่นานเท่าไหร่นะ เฮ้ยแต่น้ำมันเหลือ30แล้วอะ
โอเคเดี๋ยวใกล้ถึงแล้วเหรอมั้ง
ข้ามสะพานไปอีกอ่ะ
ข้ามสะพานไปอีกอ๋อนี่เหรอโอ
อืม้
เส้นทางคุ้นๆมิโอเคถึงเมืองแล้วเอ้ยสะพานนี้มันเข้าใจกลางเมืองเลยนี่หว่าเฮ้ยเดี๋ยวขับดีๆกัน
เบรกหาพ่อไงเหี้ย
เอาไอ้เหี้ยกูต้องเข้าซอกโอเค
รถกูไม่เห็นเป็นไรเลย
หมดรถมึงเล็กก็เพื่อน <laughs> เอ้ยแว้นหน่อยดีเพื่อนแว้นหน่อยแว้นหน่อย แว้นหน่อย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 โอเค จอดกลางสะพานนี่แหละเราเข้าใจกลางเมืองแล้วโอเคไปฟาร์มที่เนี่ยแหละปืนเก็บเสียงเฮ้ยเลื่อยมันดังนะเพื่อน
กูมีแต่เลื่อย
โอเคใช้เอามาเชเต้ไปใช้ไปละ
ไม่กูจะเป็นเชนซอแมนเพลงมา
เช่น นี่ไงทหารเยอรมันทหารเยอรมัน โอเคมีใครอยากเปลี่ยนเสื้อไหมมาเปลี่ยนก่อนเร็ว
เฮ้ยปืนว่ะ100%ด้วยอเวนเจอร์
อ๋อนี่มีแม็กพอดีเลย
เฮ้ยนี่เนื้อเรื่องเนี่ยอะไรเนี่ยมาอ่านดิเพื่อน
เดี๋ยวให้กูไปอ่านโอ้ยฟันกางเกงมีล้ออะไหล่ให้เบิกล้อแม่งเยอะแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
อุ้ยโดนล้อ
อุ้ยเขินจัง
กูจะล้อสองอันที่อยู่ในตัวกูไปทุบพวกมึงเนี่ย
<laughs> โอเคใจกลางเมืองอุ้ยลั่นแล้วซอมบี้ได้ยินแล้ว
โอเคระเบิดไฟตายแต่ไอ้เหี้ยอ้วกมาแทน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะอ้วกไหมจะอ้วกไม่อ้วกใช่ไหมไม่อ้วกกูเชียนโซแมนใส่แม่ง
อย่าตายนะมิ เออ
โอ้เพื่อนกูกำลังจะตายติดท่ากำลังมันกำลังสี
ฮะ มานี่มานี่มานี่
เลือดรัวๆเลย
มานี่มานี่เร็ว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 วิ่งมาวิ่งมา เดี๋ยวก่อน ค่าประมาณตารางสีแป๊บนึงนะเชี่ยเอ้ยยาไม่มีร้านยาอยู่ไหนวะ
เพื่อนกูจะตายก็
โอ้โห บอกแล้วอย่าแว้นอย่าแว้นเยอะ
ไหนๆกูก่อนตายกูแว้นเลยละกัน
เหี้ย เอาเลยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว อื้อ แล้วก็อื้อโอ้ยอย่าฟาดหน้าเพื่อนกู
เร็วหายากูก่อน
หาอยู่เนี่ยหาอยู่แซนหาพวกยากระปุกหน่อยดิ
ครับปุกอ่ะ
อ่าอ๋อเลือดกูเหลือ50แล้วทุกคน
บอกเลยอย่าซ่าอย่าซ่าซ่าแล้วโซดาซ่าแฟนต้าสิงเอ้ยไม่ใช่ โอ้ยเหี้ย
เร็วกูไม่อยาก skill คอยลด
หลบไป นี่ไงยาโอเค
รู้สึกว่างวดหน้าตังออกกูต้องซื้อคีย์บอร์ดใหม่แล้วล่ะเพราะคีย์บอร์ดกูจะไปสู่สุคติแล้ว
เออแป๊บนึงเฮ้ยมีกูมาแล้วมีมาหากูข้างในเฮ้ยโยนใส่อึ๊บโอเคแล้วก็อันนี้ โยนใส่
เลือดร้อยแต่ค่ากัมมันตรังสีกูไม่กลับมาว่ะเพื่อน
โอ้ยเหี้ยเอ้ยเอาอีกเอาอีกหาวิตามินอยู่เฮ้ยมานี่วิ่งมานี่วิ่งมานี่
ใช่แล้วมันก็ลดลงเรื่อยๆเลย
วิ่งมานี่เร็วๆวิ่งวิ่งมานี่วิ่งมานี่
เอ้ยเจอวิตามินสองปุก
เฮ้ยมาโยนให้มีเลยโยนให้มีเลยคลิกขวาใส่เลยคลิกขวาใส่เลย
นี่
แล้วเสือกโยนพื้นให้กูเหี้ย
เอาคลิกขวาใส่อ่ะกินกันเลยก็ได้อ่ะ เป็นไง
โอ้โห26
กินอีกกินอีก
ไม่มีมีอันเดียวไม่ใช่เหรอ
เอาเหรอนี่แซนป้อนเลย ขอร้านยาหน่อยครับนี่ไง antibiotic มีเข้ามาหากู
ค่ากัมมันตรังสีกูกำลัง
มาเลยมา เออ
เฮ้ยโห49
ต้องหาอีกไหมเนี่ยว่าต้องหาอีกแหละเพราะว่ากระปุกยากูอยู่ที่บ้านน่ะขอยืมมอไซค์หน่อยนะมิ
เอ๊ะมันใช่มอไซค์ด้วยวะ
มันคือมอเตอร์คอร์สโอเคยืมมอไซค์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 ไอ้เหี้ยหลุมโอ้โหเฮ้ยปุ๊บหลบได้
อืม
กู stop ตรงนี้แล้วมา อุ้ยเหี้ยเอ้ยกูจะแตก ไม่ได้ไม่ได้ยังไม่แตกยังไม่แตก มึงกูกำลังหายาให้เพื่อนกูอยู่มึงหลบไปไอ้นี่ก็พ่นพิษอยู่นั่นแหละเป็นควยเลยนักหนา อุ้ยหลบได้แบบดิจิตอลหลบ ฟันโอ้ยติดเชื้อติดเชื้อไม่ใช่ติดเชื้อเฮ้ยพ่น แล้วก็
ลูกธนูงั้น drop ไปเลยแล้วกันกูไม่ได้ใช้
ทุกคน
ฮะ
อ๋อ
กูแตก
เอ้า
อ่ะ
<laughs> กูแตกจากกลางเมืองเลยแล้วกูอยู่ไหนล่ะเนี่ย
โอ้อยู่โคตรไกลเลยพี่
ช่วยกูด้วยมูแง่อู้นี่อะไรเนี่ยอ๋อเหี้ยฟาร์มเดิมฟาร์มไม่มีเลยนี่หว่า
โอ้โห โอ้โหเหี้ยโคตรไกล
<laughs> รู้เลยเหี้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยโอ้ยไม่เงยกูฆ่าตัวตายก็ได้วะ อ้าวโอเคเกิดในเมืองแล้วโอเคหาผ้ามา9ชิ้นแล้วก็หาเป็นเตียงแล้วก็กด save แล้วก็ฆ่าตัวตายเลย โอ้เหี้ยแม่งมาเกิดเหี้ยอะไรตรงนี้เฮ้ยหลบได้แบบดิจิตอล เฮ้ยของกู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 
เหลือ12แล้วอยู่ไหนวะ
นี่นะ
ผ้าอยู่ไหนผ้าอยู่ไหนวะ
เชนซอแมนโอเค
เฮ้ยเอ้ยรู้แล้วนี่ไงเสื้อกูมีไว้ทำเหี้ยอะไรโง่อันไหนเตียงวะ
เดี๋ยวนะเข้าไปที่ สกีเดี๋ยวครับเบสโล
ไว้อ๋อไว้แบนโลเนี่ยนะ
นั่นแหละ เชนซอแมน thank you ที่ drop ของดี เฮ้ยเหี้ยมาจากไหนเนี่ย
อันไหน save วะอันนี้คือ
กด F ทีเดียวให้มันขึ้นอ่ะ
อ๋อ
เสร็จมึงฆ่าตัวตายเลย
อ๋อกูกำลังจะตาย
อู้ อุ้ยเหี้ยเสียงปืนใคร
ไอ้เหี้ยร่วงแม่ชิบหายแล้ว
เดี๋ยวใส่ composite
กูอยู่อีกฟากของเมือง
อ๋อถอดแม็กก่อนใส่กระสุนไล่ เยี่ยมไปเลยเฮีย น่าจะใช้กระสุนเขียว เฮ้ยระวัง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 
เออเรียบร้อยแตก
โอเคไม่เป็นไรเกิดใหม่รอเกิด home อะคำว่า home อะ
แล้วทำไมมันไม่ home วะกูเกิดข้างนอก
เออ ไม่
Teleportation
เดี๋ยว
ช่วยกูด้วย
มึงไม่ได้กดคำว่า home เหรอ
กูกดแต่มันไม่ respawn ให้กู
เฮ้ยเฮีย full moon แป๊บนึงนะ
โอ้โห
ชิบหายแล้ว full moon อีกแล้ว
ดวงดีเหี้ยๆเลยแล้วกูมาเกิดตรงมึง
ออกจากโซนกันไป
ฮะ
เอาจากโซนอะไร
ไม่ตอนนี้มัน
แล้ว
full moon แล้วเซนซอมบี้มันตาดีหูดีแล้วตอนเนี้ย โอ้เฮีย Minami DZ ตอนมึงกดเตียงอ่ะ
อาแรงกูหมดมันวิ่งตามกูใหญ่เลย
มี วิ่งมานี่วิ่งมานี่มันต้องขึ้นสะพานถ้าจะไปข้างในอ่ะ
เร็วช่วยกูด้วยอา
กูมาแล้ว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 
แรงกูด่วน เอออา
เอ้ยเฮียเอ้ย ไอ้เหี้ยมันตีไม่โดนมันโดนใครเนี่ยโดนมึง เลือดเหลือเท่าไหร่
18ไม่ต้องเดี๋ยวกูตายแล้วเกิดบ้านก็ได้
ไอ้เหี้ยโทษ
ไอ้เหี้ยมึงหิวหาพ่อมึงโอ้เปลืองของ
<laughs> ช่างมันไม่เป็นไร
เออเมื่อกี้กูมอบแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
นี่มานี่มานี่อันนี้ มีเด
เออวิ่งนานขึ้นโอเคโอ้ย อัปเต็มสักที
โอเคแล้ว
วิ่งยาวๆเลยกู
อันนี้คอบบ้าโอเคแม็ก กูเจอแม็กมึงด้วยมิ
เพราะว่าแม็กกู
เฮ้ยคาตาน่าเอามานี่เลยกูเปลี่ยนดาบแล้วเอาคันตรงหน้ามานี่ หวัดดีผี หวัดดีผีอื้อหวัดดีผีอื้อ เดี๋ยวนะรถคันนี้มันน่าสนอยู่นะ
อาชิบหายแล้วกระสุนเหลือ9นัด นี่ไงปั่นจักรยานแม่งเลย
มึงอยู่ข้างนอกแล้วแน่เลย
ตื้อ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 ใช่พวกกูโดดมาเอาของกู
อ๋อ
เฮ้ยเนี่ยจักรยานเงียบด้วยเนี่ยแต่เดี๋ยวกูไปหา
เออนี่มัน
กูขับจักรยานไปหาอยู่
จักรยานมันนั่งได้คนเดียวไม่ใช่เหรอ
มันตอนนี้
ชื่อมึงหายไปแล้วแซน
กูอยู่หลังมึงกูอยู่หลัง
อ๋อ มึงมึงดูสิ่งที่ตามกูมาด้วย
<laughs> จะรอจนเช้าก็ไม่ไหวไอ้เฮียนี่ก็มาจริงๆเลยอะไรกันเนี่ยให้กูยืนนิ่งๆหน่อยก็ได้
ใช่ปะ
ขึ้นไม่ได้
มันนั่งได้คนเดียวมิ
เอาไปฉายไหมคุณอ่ะ
แซนมึงขับไปเอาของกันไป
เออ โอ้ยไอ้เยี่ยมจะเยอะไปไหนเนี่ยให้กูได้ฟาร์มหน่อยแล้วก็โอ้โห
กระสุนเหลือ5นัดแล้วนั่นในรังเพลิงกูเนี่ยเย้กูจะไปหา
มึงต้องเข้ามาเอาข้างในมี่เอ้ยพันแผลก่อนเลย
โอ้ยไอ้เหี้ยเกี่ยวกูหาพ่อมึง
<laughs> โอ้ต้องใช้กระสุนพิเศษไอ้ปืนนี้
โอ้ยเย็ดโด้เหี้ยน้ำมันเหลือ5 เปอร์ขับไม่เติมน้ำมันเหรอไอเวนอะ
ยังไม่ได้เติมเลยกูลงจากรถมาก่อน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันไอ้เหี้ยไม่กิ้ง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 ใส่กูด้วยไอ้เด็กเหี้ย
ชีส <laughs> กิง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 
แล้วมึงลงไปทำไมนะ
ฟูมูลเรียบร้อยแล้วจบแล้วเย่ไอ้เหี้ย
เออรอบนี้ไม่ลำบากเท่ารอบก่อนนั่น
รอบที่แล้ว
<laughs> รอบที่แล้วเหี้ยเลย
กูตายเอง
รอบที่แล้วคือแบบ
รอบที่แล้วกูตายห่ากันหมดเลย
<laughs> อืม
เอาจริงคือแม่งไม่ได้ตั้งตัวด้วยแหละไอ้เหี้ยไปถึงค่ายทหารปุ๊บมันฟูลมูลอัดเลยอะ
<laughs> เดี๋ยวจะแต่ง
วิ่ง
แล้วคันนี้คันฟ้ามึงดูดน้ำมันยังเนี่ย
รถ คันฟ้าคันนั้นยังเลยเดี๋ยวขับไป เดี๋ยวว่าเดี๋ยวแต่งกล่องก่อน
โอ๊ย
เพราะว่าถ้าฟาร์มพอแล้วเดี๋ยวจะพาออกข้างนอกแล้ว
โอเค
เพราะว่าอันเดี๋ยวที่ออกข้างนอกไม่ใช่อะไรนะเดี๋ยวไปฟาร์มเมืองข้างนอกแล้วก็เดี๋ยวกูจะทำกล่องเพิ่ม โอเคตอนนี้ก็กล่องนี้เก็บอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับรถ
วัดรถด้าฝ่ายทะลุเป็ดพะโลโอดิวโดโอมังกร
ไม่เอาดีกว่า โอเคขับออกเดี๋ยวค่อยมาระเบิดทีหลังโอ้
ระเบิดแล้วมันจะได้เหรอวะ
ได้เศษเหล็กเพื่อน
มึงยังไม่พอใจกับที่มึงมีอีกเหรอ
ก็ระเบิดไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเก็บ
เฮ้ยแต่หิวน้ำกับอาหารนี่มีบ้างไหมเนี่ยเรา
ไม่มีมีแต่ของมีอาหารอันเนี้ย 100% กิน แล้วก็อันเนี้ย53กินได้ไหมเดี๋ยวจะไป
โหนั่งได้หลายคนมากเลย เฮ้ยในคันนี้ขับไม่ได้เหรอ
เผื่อ ไม่ได้มันพังแล้วเพื่อน <laughs> โอเคเดี๋ยว ออกไปข้างนอกเดี๋ยวไปข้างนอกมึงก็หาของในเมืองก่อนเดี๋ยวกู ทำกล่องเพิ่มจะได้ขนของได้เยอะๆ
นี่ไงรถกู เฮ้ยเดี๋ยวทำใส่รถเล็กด้วยเผื่อแบบเรามาที่ใกล้ๆน็อต
<laughs> โทษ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 
เฮ้ยเอ้าโอ้
โอ้โอ้โอ้โทษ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 
ซอมบี้อ้วก
หลังหลังหลังโอเค
โอ้ยห่าเอ้ยกูโดนซอมบี้อ้วก
<laughs> เฮ้ยเอ้ยกูติดเชื้อว่ะกูคงต้องตายแล้วสินะ
เฮ้ยหาที่ save ก่อน
เฮ้ยกู save ไปแล้วแหละโอ้ยยิงมันยิงมัน โอ้ยเหี้ยตกใจยิงให้หน่อย โอ้เหี้ย อืม อืม แล้วก็ แล้วกูก็แตก
ไม่นะน็อตตี้
คุณ ไม่ Minami DZ
โอ้12เกตกระสุนเอามา
เอ้าเหี้ยไม่สนใจกูแล้ว
เออนี่อะไรอ๋อชุดคุณขวดตำรวจ
มีอะไรอยู่แถวนี้ไหมเฮ้ยปืนตะปู
หมัดตะปู
ปืนตะปู คือตะปูมี4นัดเอามาก่อนล้ออีกแล้วโอ้ไม่เอา ยิง เฮ้ยยิงยิงยิง จิบหายละ โอ้ จนได้ แล้วก็รูทของแบบรวดเร็ว โอ้ เรียบร้อยแล้วกูก็เก็บของ
อืมก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
แหลกสลายไปในพริบตาปืนตะปูนี่คือต้องใช้ตะปูใช่ไหม
นะ ไม่รู้เหมือนกันว่ากระสุนมันใช้มัน reload ยังไงเนี่ย โอ้โห คิดว่าจะวางไม่ได้ซะแล้วโอเค
ไม่กระสุนเก็บมาไม่หมดเหรอ
อะไรนะ
คิดจำได้ว่าแม็กมันมากกว่านี้ไม่ใช่เหรอวะ
อ้าว
สวยละกูเออ drop กระเป๋าแล้วก็เก็บของจิ๊บหายแล้ว
แม็กหาย
เออ ช่างแม่งไม่เอาก็ได้
คนแม่ง มา กูใช้เลื่อยนี่แหละ ไอ้น้องใจเย็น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 ออกไปออกไป
เฮ้ยเนี่ยหายไปจริงๆด้วย
ออกไป โอเค
จำได้ว่าปืนกูมันมีแม็กมากกว่านี้ damage โคตรเบาเลย
โอ้ยเบา
3 นัดไม่แตกหา skill กัน
โอเคมี่เดี๋ยวไปรับ มาโอเคตอนนี้เราจะไปกันที่ ที่ผมว่าจะตั้งถิ่นฐานกันอยู่ตรงนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะ fast forward ไปกันเลย โอเคนะครับผมตอนนี้เราได้ถึงที่ที่ว่า part ที่แล้วนะครับผมที่ว่าเราจะทำแหล่งกบดานนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมพา Minami มาเจอรถที่ผมอยากให้ดูมากเลยนั่นเนี่ยเพื่อน ABC
เออเฮ็ด
ตรงนั้นฟาร์มได้นะตรงบนถนนอะไปลองดูเอาได้โอเคแล้วก็บนรถนี้เนี่ยเพื่อนยาเต็มเลย <laughs> บนรถมีระเบิดแฟลชด้วย
น้ำมาขอน้ำ
โอเคทำบ้านกันดีกว่าครับผมขั้นแรกเราต้องเตรียมฟลอร์นะครับฟลอร์เดน
ใกล้แหล่งน้ำแต่ไม่มีแต่ไม่สามารถแดกได้เออทุเรศชิบหาย
<laughs>
โอ้โหรถโคตรเยอะ skill survivor หายหมดเลย
ระเบิดกับของแต่งอยู่ด้วยกันเลยแล้วกัน
ไอ้เหี้ยเฮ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 ้ยไอ้บอสเหรอตัวใหญ่ชิบหาย
อะไรอะไร อะไรอะไร เอ้า เออ เอา
โอ้
<laughs> เอา
ไอ้เหี้ยกลางสะพานเลยมึงไอ้เหี้ยมันกลัวแล้วมันยกหินได้เวน
<laughs> ถ้ายกหินได้นี่ไม่ใช่แล้วเพื่อนเอ้ยกูกำลังทำบ้านเพลิน
หัวกูสั่น หัวกูสั่นดอกเด็กดอกเด็กเลย
ๆไหนไอ้สัตว์20 นัดเนี่ยกูมาแล้ว โอเคเจอตัวแล้ว <laughs> บอสจ๋า ไปไหนเล่า
เออมึงใส่ suppressor ด้วยเหรอ
ถอดก่อนดีกว่าเปลือง อืม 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 เฮ้ยหลบโอเค อืม โอเคล่วงล่วงล่วง เฮ้ย MRE ระเบิด
ใช่ ใช่ร่วงร่วงกูด้วย
มีผ้าพันไหมโอเคมี scope Tactical Light ไฟฉายติดปืนแล้วก็
กูเพิ่งตาย
Suppressor
มึงเอาไปเถอะไอ้ห่าเอ้ย
เออ
skill กูหายหมดเลยทีเนี้ย
<laughs> ไปไป
ไม่เหลืออะไรละห่าเอ้ยอัพอุตส่าห์อัพมาเต็ม
เดี๋ยวเอาเป็นว่าขอจบ part กันเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมจะเล่นต่อนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะทำฐานให้เสร็จแล้วก็เดี๋ยว part หน้านะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปฟาร์มฟาร์มอย่างเดียวเน้นฟาร์มฟาร์มแบบฟาร์มหมูตาเต็บตาไหมนะด้วยรถ อะไรนะยูอูรอลของเรานะครับผมนี่รถชื่ออูรอลแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะขนส่งนี่อะไรล่ะ
ส้นว่ะ
ขนส่งมวลชนนะครับผมนี่เราจะพาเพื่อนๆไปฟาร์มอย่างเดียวและอะไรอะไรก็ต้องฟาร์มเพราะฉะนั้นนะครับผมกับมินามิขอตัว ลาไปก่อนนะครับผม เจอกันใหม่ คลิปหน้าสำหรับวันนี้
ขอบคุณครับ
แต่เดมเต็มแต่เดมเต็มแต่เดมเต็มแต่เดม
กระสุนกูหมดแล้ว
<laughs> ยิง
กูจัดระเบียบไว้ทุกอย่าง
เย่
กูถึงว่าไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งโยนซะโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งโอเค
<chuckles>